คุณเคยเห็นเมนูที่มีทองคำเป็นวัตถุดิบหรือเปล่า วันนี้เราจะพาไปดู ห้า เมนูสุดหรูที่มีทองคำเป็นส่วนหนึ่งของจาน จะอลังการแค่ไหนมาดูกันเลย เมนูที่ หนึ่ง ซูชิหน้าทองคำ ซูชิคำโตๆวางด้วยปลาดิบเกรดพรีเมียม แล้วปิดท้ายด้วยทองคำเปลวบางๆ วิบวับดูหรูหราจนไม่กล้ากิน แต่พอกัดแล้วบอกเลย ฟิน เมนูที่ สอง สเต็กเนื้อวากิวเคลือบทองคำ เนื้อวากิวนุ่มละลายในปากเคลือบด้วยทองคำเปลวทั้งชิ้น เสิร์ฟมาอย่างสง่างามกลิ่นหอมจนใจสั่น เมนูที่ สาม ข้าวเหนียวมะม่วงทองคำ ลักษณะหน้าตาคล้ายมะม่วงเลย ส่วนข้างล่างเป็นข้าวเหนียวสีเขียวดูหรูขึ้นทันตา น่ากินสุดๆ เมนูที่ สี่ มาการองเคลือบทองคำ มาการองหลากสี รสชาติละมุนตกแต่งด้วยทองคำเปลวบางๆ กินแล้วทั้งอร่อยทั้งรู้สึกรวย เมนูที่ ห้า กาแฟทองคำ ลาเต้หอมๆพร้อมกับทองคำเปลวด้านบน ดื่มแล้วทั้งสดชื่นทั้งรู้สึกพิเศษ เหมาะกับวันพักผ่อนที่ดูแพง ทองคำที่ใช้ในอาหารคือทองคำเปลว เป็นทองคำบริสุทธิ์ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ กะรัต ไม่มีสารพิษ ไม่มีกลิ่น ไม่ดูดซึมเข้าร่างกาย และปลอดภัยสำหรับการบริโภค แล้วคุณอยากลองชิมเมนูไหนมากที่สุด คอมเมนต์มาได้เลย